Preview.
ในส่วนตรงนี้นะครับก็จะเป็นมินิมาร์ทที่ รัฐสภานะครับ ซึ่งอยู่ตรงข้ามนะครับ ร้าน นะครับ อยู่ตรงข้ามโรงศูนย์อาหารนั่นนะครับ อยู่ในส่วนของฝั่งสสนะครับ เดี๋ยวเราจะไปคุยกับป้ามนนะครับป้ามนเนี่ยก็คือลูกค้าของเรานะครับ ที่ทำการซื้อระบบของเราไปนะครับ ว่าเป็นอย่างไรบ้างนะครับสำหรับแฟรนไชส์สาขานี้นะครับ ไปคุยกันได้เลยครับ สวัสดีครับป้ามนครับ
จ้า
อันนี้เป็นสาขาที่รัฐสภานะครับ
ค่ะ
ป้ามนเนี่ยนะครับทำการใช้ระบบของเรามาแล้วทั้งหมด 6 เดือนใช่ไหมครับป้า
ค่ะ
เป็นยังไงบ้างครับกับการใช้ระบบ 6 เดือนนี้
ก็โอเคอยู่นะ
ป้าใช้เป็นใช้คล่องแล้วเนาะ
ค่ะ
ขั้นตอนการขายก็ง่ายเนาะ
จ้า
โอเคนะครับ ก็คร่าวๆนะครับ ระบบก็ทำงานนะครับเป็น POS มีเครื่องสแกนเนอร์ปริ้นใบเสร็จนะครับ
จ้า
ยอดขายต่อวันหนึ่งป้าขายอยู่ประมาณวันเท่าไหร่ครับ
ก็วันจันทร์อังคารพุธ ก็จะอยู่ประมาณ5 ประมาณ6,000 กว่าบาท
6,000 กว่าบาทนะครับ
แต่ถ้ามีประชุมก็จะอยู่ประมาณ10,000
10,000ต่อวันนะครับ
ค่ะ
ครับ ก็ค่อนข้างจะเยอะนะครับ แล้วก็บริหารง่ายนะครับ ก็รู้ยอดรู้กำไรนะครับอันนี้ก็มีระบบรถส่งของมาส่งป้าตลอดเนาะ
อ่าใช่
ครับ โอเคครับ ก็เรียบร้อยครับ จบสัมภาษณ์ครับป้าขอบคุณนะครับ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ